ต้องขอบอกนะคะว่าเคลียร์ทุกคิวเพื่อร้านนี้นะคะ พี่บิมส่งรีวมาแล้วแบบไปไหม ไป
คือมันไม่ได้ฉ่ำน้ำแตกแบบในรูปที่เราเห็นมาหรอก แต่ว่ามันมีความแบบนุ่มแบบนุ่มมากๆอ่ะ โอ้ my
รสชาตินี้ไม่มีในข้าวมันไก่อะมันดูแห้งใช่ป่ะมันไม่แห้งเลยเว้ยมันนุ่มมาก เห็นไหมบอกแล้วว่าให้รีบกิน <laughs> ถูกต้องมาก
มะนาวดองกลับบ้านค่ะ
กลับบ้าน
ขอบคุณคุณป้าที่ตั้งใจดองมะนาวดอง สี่สิบห้า วันเพื่อมาต้มสิ่งนี้แล้วก็เอาเป็ดที่เป็นส่วนคอส่วนมันให้กูกินอร่อยแบบ นี่คือมะนาวดองในฝัน
จุยซี่ไปหมดมันอร่อยไปหมด
สวัสดีค่ะบิ๊มกินแหลกค่ะ และวันนี้นะคะมี guest เป็นพ็อกเก็ตและพี่ต่อ พี่ต่อเป็น guest ประจำอยู่แล้ว <laughs> แล้ววันนี้ค่ะ จะพาทุกคนไปกินอะไรคะ
ข้าวมันเป็ด
บ้านบิ๊มกินแหลกคือสาวกเป็ดที่แท้
ใช่จริงๆบ้านฉันคือความมันแหละแต่ว่าพอกับฉันคือต้องได้ของมัน แล้ววันก่อนฉันกับพอก็เห็น ไอจีนะพอกเนาะ
เป็น ไอ จี Reel นะที่แบบแบบตับเป็ด
แล้วเป็ดมันดูฉ่ำมากทีนี้ฉันก็รีบส่งไปหาพี่ต่อพี่ต่อนี่ใช่ร้านที่เราเคยคุยไหมว่าเราอยากไปกินแล้วพี่ต่อบอกใช่ฉันก็เลยแบบโอ้โม่วันนี้ฉันก็มีเวลาฉันก็แบบพี่ต่อถามว่าว่างมาไหมวันนี้ว่างฉันก็บอกพี่ต่อว่างฉันพร้อม นี่แหละฉัน
หนูก็พร้อม
ใช่ค่ะ เพื่อข้าวมันเป็ดแล้วเราจะพาทุกคนไปกินข้าวมันเป็ดตรงอุดมสุขกันค่ะ Let's go เลิศสุดาเราเราอยู่ค่ะ ต้องเล่าก่อนว่าร้านนี้เป็นร้านที่พี่ต่อมากินค่อนข้างบ่อยค่ะพี่ต่อก็บอกฉันว่าพี่บิ๊มข้าวมันเป็ดที่นี่อร่อยมากอยากให้พี่บิ๊มได้มาลอง แล้วตอนนั้นเรามาถ่ายอุดมสุขกันแล้วเราก็แบบตอนบ่ายๆก็แวะมาถามบอกว่าไม่เหลือแล้วเหลือแต่หมูฉันก็แบบจำได้แม่นเลยเวลานี้ต้องเช้าแล้วฉันก็ไม่เคยเป็นคนที่ตื่นเช้าแล้วมันไกลบ้านถูกไหมแต่เพราะว่าช่วงเนี้ยเป็นเทศกาลเจอาโทรมาถามก่อนว่าปิดหรือเปล่าเขาบอกว่าไม่ปิดแล้วก็ไม่ต้องจองแล้วเพราะว่าเป็นช่วงเจคนน่าจะไม่เยอะฉันก็แบบคิดแล้วว่าโชคดีที่กูเป็นคนบาปปรากฏมาถึงช็อกเลยหน้าร้านเมื่อกี้แบบพอเขาบอกว่าห้าจานสุดท้ายฉันแบบ
เพราะทุกคนบาปหมด
แต่วันนี้แหละค่ะเรายังได้กินค่ะโชคดีขนาดไหนแล้วเราก็เลยลองแบบหนึ่งจานไม่ราดซอสและหนึ่งจานราดซอสค่ะคือซุปก็มีให้เลือกสองตัวเป็นซุปธรรมดากับซุปมะนาวดองฉันสั่งมะนาวดองมาเพราะ
ต้องขอบอกนะคะว่าเคลียร์ทุกคิวเพื่อร้านนี้นะคะ พี่บิมส่งรีวมาแล้วแบบไปไหม ไป
เขาเป็นทาสรักเป็ดหรือเปล่าไม่รู้ว่าคือมันแบบเนื้อเป็ดมันนุ่มมากแบบมากอ่ะคือมันไม่ได้ฉ่ำน้ำแตกแบบในรูปที่เราเห็นมาหรอกแต่ว่ามันมีความแบบนุ่มแบบนุ่มมากๆอ่ะแล้วเขาคัดหนาแบบหั่นหนานิดนึงมันก็แบบยิ่งแบบนุ่มแล้วข้าวมันคือหอมมากคือแบบโอ้ my
รสชาตินี้ไม่มีในข้าวมันไก่อะมันมีความเค็มอะไรบางอย่างที่เราพูดไม่ถูกอะแล้วเมื่อกี้คุณคุณลุงเขาก็พูดขึ้นมาว่าทำข้าวมันเป็ดไม่เหมือนข้าวมันไก่นะครับเออคิดว่าใช่นะแบบ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้คุณลุงว่างจะแอบถามว่ามันไม่เหมือนกันยังไงแต่ช่วงนี้คุณลุงคือ ยุ่งอยู่ค่ะ
เนี่ยเอาน้ำมันปลาเจียวกับกระเทียมขมิ้นขาวแล้วก็ขิงแล้วก็เอาไปหุงเอาข้าวไปหุง
เอาน้ำมันเป็ดเลยใช่ไหมคะ
เนี่ยเนี่ยน้ำมันเป็ดเนี่ยเอาไปหุงเลยไม่ต้องไปผัดไปอะไรเหมือนข้าวมันไก่พวกไอ้พวกสมุนไพรเนี่ยมันเข้าไปแทรกในเม็ดข้าวไงนี่คุณคนเดียวนะที่ผมให้นะผมผมไม่เคยให้โชว์ให้ใครเห็นนะ เนื่องจากว่าข้าวมันไก่ปัจจุบันนี้มันเอามันผสมกับน้ำมันพืชข้าวมันเลยเป็นสีเหลืองแต่อันนี้มันของเป็ดมันเป็นสีขาวครับในพอหุงเสร็จแล้วมันของมันมันของมันจะเป็นสีขาวครับ
เพราะว่าข้าวเขาอร่อยจริงๆฉันแบบประทับใจข้าวเขามากว่าแบบเฮ้ยมันเป็นแบบสเปคที่ชอบที่มันแบบเม็ดมันแบบไม่ติดกันแล้วเม็ดมันร่วนแต่ว่าเม็ดมันไม่แห้งเลยเม็ดมันแบบพองแล้วมันหอมไปหมดอ่ะเขาเขาบอกว่ามันเครื่องปรุงทั้งหมดมันจะเคลือบข้าวใช่ไหมที่มันจริงมันหอมแบบเออดีมากอร่อยแล้วประเด็นคือเราว่าคนที่ไม่ชอบกินมันน่าชอบร้านนี้คือมันไม่มันแต่ว่ามันเน้นความนุ่มนุ่มแบบนุ่มจริงๆอ่ะอร่อยขอกินแบบราดซอสเขามากกว่า ซอสมันเป็นซอสกะหรี่อืมอืมแล้วมันก็หอมกลิ่นกะหรี่แล้วมันก็เป็นเค็มหวานเท่าๆกันแต่ไม่ได้หวานโดดมากๆหรอกแต่ก็เป็นเค็มหวาน
กะหรี่เขาใส่ผงกะหรี่แน่นอน ไม่เหมือนข้าวมันไก่
ก็ซอสเขาแบบพอมันมีความนัวๆมันๆด้วยมั้ยมันก็ยิ่งแบบท็อปปิ้งรสชาติปูดปีดปาดอร่อยอ๋อแต่ถ้าเกิดไม่กินกะหรี่กลิ่นข้าวก็จะน้อยลงเนาะแต่นั่นแหละฉันว่าจริงๆอยากให้ลองชิมแบบไม่ราดซอสก่อนเพราะว่ากลิ่นข้าวมันมันจะหอมกว่าพอมันราดซอสกลิ่นกะหรี่มันก็จะเป็นกลิ่นกะหรี่ที่โดดขึ้นมามากกว่าเออ
เป็ดเขาดีมากจริงอ่ะมันไม่แห้งเกินแล้วก็เหมาะกับข้าวมันไก่มากเอ้ยข้าวมันเป็ดมากๆ
น้ำจิ้มของลุงแตกต่างจากที่อื่นเนื่องจากว่าลุงใช้มะนาวสดครับไม่ใช่พริกน้ำส้มแล้วน้ำจิ้มของลุงเป็นน้ำจิ้มชนิดเดียวที่ไม่ใช้กระเทียมใช้ขิงกับขมิ้นขาว
ตัวน้ำส้มเขาหวานนิดๆแต่ว่าเผ็ดแบบปี๊ดขึ้นมาเลยอ่ะซึ่งเราว่ามันเข้ากันมากๆแต่ว่ารู้สึกจะเข้าแบบไม่ไม่ราดน้ำจะเข้ากว่าเพราะกะหรี่อันเนี้ยมันค่อนข้างแรงเนาะ
มันมีความขิงที่มันแบบสับละเอียดแล้วมันก็ข้นๆอยู่
ใครไม่กินเผ็ดเราว่าไม่ได้นะมันเผ็ดนะ
น้องมันเผ็ด โอ้แต่ว่ามันก็แบบมันก็เผ็ดแบบตัดเลี่ยนได้ดีมาก ต่อไปซุปมะนาวดองที่ฉันแบบเล็ง
เห็นไหมฉันบอกเลยว่าให้รีบกิน <laughs> ถูกต้องมาก
มะนาวดองกลับบ้านค่ะ
กลับบ้านด้วย
แต่เขาไม่ขายไงเขาไม่ขายไง
เขาไม่เขาบอกไม่ขาย ถ้าไปดูหน้าร้านนะโถมะนาวดองเยอะมาก
ใช่เดี๋ยว insert ให้ไปดูเป็นโถแบบดองมะนาวดองเองแล้วแบบรสชาติเป็นแบบที่ชอบคือเค็มนัวแล้วมันมีมวลนิดนึงนะมันแบบเออแล้วหอมมะนาวดองมากคือแบบนี่คือมะนาวดองในฝัน
ปี๊ดขึ้นมานิดนึงอ่ะ อืม
ข้าวมันกับซุปมะนาวดองคือ a must ทุกคนต้องโดนอันนี้คือซอสมะนาวดองใช่ปะคะ ใช่
นี่คือมะนาวดอง มะนาวดองป้าหอมมาก ก็ทำเองทุกอย่างค่ะ มันต้องไปตากแดดเพื่อเพื่อให้มันแห้งแห้งแบบเฟี้ยงหัวหมาได้อะแล้วถึงจะเอาเอาเอามาดอง กว่าจะมาให้พวกหนูกินได้นะลุงกับป้ายกเข้ายกออก ยกเข้ายกออก ไม่ต่ำกว่า สี่สิบห้า วัน มันลำบากกว่าจะได้กิน แต่ป้ากับลุงมีความสุขในการทำไง ใครรอได้ก็ได้กินของอร่อยอุยตายแล้วน่ากินจังว่ะ
บุญวาสนาของพ็อกเก็ตจริงๆค่ะที่ได้มากินกับพี่บิมนะคะ เพราะว่าถ้ามากินคนเดียวเนี่ย ก็จะไม่มีทางได้กินคอเป็ด <laughs> และน้ำซุปที่ดูเชง
เนื้อหมูกับไก่อบครับ
ฉันแค่ express ความอร่อยทุกคนก็ดูแบบคือเขาภูมิใจในการอาหารเขาอยู่แล้วใช่ไหมแล้วฉันก็ชอบอาหารเขามากก็เลยมีการคุยกันเขาเลยให้ฉันได้ชิมคอเป็ดทุกคนค่ะเดี๋ยวจะได้ดูบิมกินคอเป็ด
คุณลุงถึงขนาดเดินเข้าไปยก ingredient เด็ดแบบยกมาทั้งหม้อเงี้ยแบบไม่เคยโชว์ให้ใครมาก่อนนะคะ โชว์ให้คุณบิมกินแหลกคนเดียวนะคะ
ตูดเป็ดของฉันขอบคุณคุณป้าที่ตั้งใจดองมะนาวดอง สี่สิบห้า วันเพื่อมาต้มสิ่งนี้แล้วก็เอาเป็ดที่เป็นส่วนคอส่วนมันให้กูกินอร่อยแบบ
มันตุ๋นจนแบบจุยซี่ไปหมด มันอร่อยไปหมด
จริงแล้วซุปมันแบบคงเข้าเนื้ออร่อยแบบอร่อยมากแต่เขาก็บอกว่ามันจะมีบางชิ้นจริงๆที่มันเพิ่งลงมันก็จะแบบอาจจะยังแข็งอยู่แต่ป้าแบบปกติเสิร์ฟจะเสิร์ฟแต่ชิ้นที่มันแบบนุ่มแล้วอะไรเงี้ยซึ่งเมื่อกี้คือนุ่มจริงตัดแล้วแบบชุบขาดต่อไป
อ่าต่อมา
ข้าวหมูอบค่ะซึ่งซอสซอสเดียวกันแต่ว่าหมูมาลองชิมหมูอืมอืม
อืม มันดูแห้งใช่ป่ะแต่มันไม่แห้งเลยเว้ยมันนุ่มมาก ถ้าดูใกล้ๆอ่ะคิดคิดว่าแห้งกว่านี้อ่ะแต่กินเข้าไปรสชาติแบบรสชาติซับซ้อนเนาะ ความจริงคือเค็มอ่ะ เค็มนำเลยอ่ะ แล้วก็หวานตาหวานตามอ่ะ
จริงฉันว่าเขาทำหมูกับเป็ดได้ดีมากคือมันแบบมีเนื้อเยอะแต่ว่าเป็นเนื้อที่แบบโอเคไม่ได้ฉ่ำน้ำเยอะแต่ว่าเป็นแบบมันนุ่มแล้วมันก็แบบไม่แห้งอ่ะอร่อยหมูอบก็ดีเมื่อกี้คุยกับป้าป้าบอกว่าดำๆคือเหมือนกับเครื่องเทศที่มันซึมลึกเข้าไปในเนื้อหมูทุกคนฉันแบบมีหน้ากินแล้วมันกลิ่นมันฟุ้งจริงๆเลยอ่ะขอกินแบบไม่โดนซอสคือพอป้าป้าบอกว่าป้าหมักสามวันใช่ปะเข้าใจได้เพราะเนื้อมันมีความนุ่มแบบ
นุ่มมาก เหมือนเอชมา
อืมนุ่มแบบ
หมักมา
กัดแล้วหลุดกัดแล้วหลุดอ่ะแต่เป็นส่วนที่แบบดูน่าจะแห้งแต่มันไม่แห้งนะลุงบอกลุงอะหมักเป็นพะโล้เป็นลาบแต่พอนี้พอมันหมักสองอย่างเนาะตัวซอสราดลุงก็เลยเอาทั้งกะหรี่และพะโล้ผสมกันแล้วราดก็เลยมีความหอมแบบสองกลิ่นมันก็ว่ามันเค็มๆแต่เป็นกะหรี่ที่เค็ม
อ๋อรู้สึกว่าน้ำราดเขาพิเศษจริงมันลึกอะแบบมันมีทั้งความเป็นน้ำหมักเราก็มีความเป็นแบบน้ำราดอะมันก็เลยแบบถูกจริตอะเพราะมันไม่ได้หวานนำเว้ยมันเค็มนำแล้วตามหวานอะมันค่อนข้างอร่อย
อืม
แล้วจะรู้จักว่าเป็ดไก่มันอร่อยมากเมื่อก่อนไก่ขายเป็นเหมือนเหมือนห้าดาวอ่ะ
อืม
แต่ไข้หวัดนกมันมาผมหมดตัวเลย
เครื่องเทศลึกมากๆอร่อยแบบกัดใช่ป่ะเหมือนเครื่องเทศมันซึมแบบตั้งแต่บนถึงล่างอ่ะแบบทั้งในปากมาจากเครื่องเทศแล้วเป็นกลิ่นคล้ายๆกะหรี่กะหรี่อ่ะอืม คล้ายๆหมูอบแต่ว่าไก่ลึกกว่า
เพราะว่าไก่มันน่าจะจุยซี่กว่าปะ
อืม
เมื่อกี้เห็นช็อตที่คิวมา
บอกหมูอร่อยนะไก่ยังอร่อยกว่า และเพิ่งดูเลยถ้ากินเมนูสามเมนูเลยไก่อบหมูเป็ด จะขนาด เป็ดเนี่ยโดยพื้นฐานของมันมันมีกลิ่นสาบอยู่ในตัวเพราะงั้นคนเวลาเวลาเขาต้มเป็ดจะทานจะต้มเนี่ยเขาต้องใช้เครื่องพะโล้เพื่อดับสาบแต่ในกรณีข้าวมันเป็ดเนี่ยมันไม่ได้ต้มกับเครื่องพะโล้เพราะลุงคิดสูตรการต้มเป็ดกับน้ำเปล่าโดยใช้หลักการแทนที่น้ำเข้ามาเพื่อจะไม่ไม่มันไม่มีกลิ่นสาบถ้าเราเอาน้ำพะโล้มาหุงเป็นข้าวมันมันก็ไม่เรียกว่าข้าวมันเป็ดความยากง่ายของข้าวมันเป็ดมันอยู่ที่การต้มเป็ดอยู่ที่คุณต้มยังไงให้น้ำซุปไม่มีกลิ่นสาบเพื่อเอาน้ำซุปไปหุงเป็นข้าวมัน เข้าใจนะ
นั่นแหละค่ะอร่อยมากมาตามกินค่ะแล้วก็ลุงบอกว่าถ้าอยากกินสามารถโทรจองก่อนได้ถ้าเกิดกลัวคนเยอะแต่ว่าจองก็ต้องมาเอาแล้วก็แบบไม่ใช่จองหลังเที่ยงเพราะปกติอะบ่ายโมงก็จะหมดแล้วจริงๆก็คือให้มาแบบโทรตั้งแต่เช้าหรือว่าโทรวันก่อนล่วงหน้าก็ได้ค่ะ
คือเท่าที่ฟังอ่ะคุณลุงกับคุณป้าเขาทำกันแค่สองคนเนาะแล้วเขาแบบมันรักในตัว product เขามากๆอะไรเงี้ยก็นั่นแหละลองมากินก็จะได้สัมผัสถึงความ detail และใส่ใจของคุณลุงเนาะแล้วจริงๆมันมีอีกเมนูหนึ่งที่น่ากินก็คือข้าวหมกซึ่งข้าวหมกเขาบอกหมดแต่เช้าแล้วก็แสดงว่าน่าจะเด็ดต้องโดนอยู่
ใช่เนาะ ฟังอยู่ ค่ะไงก็ฝากร้านข้าวมันเป็ดเลิศสุดาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะคะทุกคนค่ะที่ตรงอุดมสุขค่ะยังไงวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย ถ้าชอบข้าวมันเป็ดฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะมันหอมจริงๆค่ะขอแก้ต้องฝากอะไรคะ
สาวกอ๋อซุปมะนาวดองนะคะแล้วก็ทุกอย่างในร้านนี้ฝากทุกอย่างเลยนะคะเลิศค่ะ
มะนาวดองคือปังมากจริงๆแบบรักเขามากขอบคุณค่ะไปแล้วค่ะ
เราว่าร้านนี้คือนั่นแหละลงตัวความข้าวมันเป็ดความเป็ดอะไรอย่างเงี้ยมันคืออร่อยมากอยู่แล้วคือแม้ว่ามันมันแปลกตรงที่เราไม่ต้องกินน้ำกับน้ำจิ้มอะไรเลยมันก็คืออร่อยของตัวมันอยู่แล้วแต่ว่าน้ำน้ำจิ้มเขาอะมันไม่ใช่น้ำส้มธรรมดาคือหน้าตามันเหมือนน้ำส้มแต่จริงๆมันไม่ใช่น้ำส้มอะมันมีรสชาติเออมันเป็นรสชาติที่เปรี้ยวมะนาวอะไรอย่างเงี้ยเอออร่อยดีค่ะเออถ้าเกิดใครอยู่แถวนี้หรือว่าได้แวะผ่านไปแถวมาแถวนี้ก็คืออยากให้มาลองนะมันอร่อยแต่ว่าตื่นเช้าสักหน่อยค่ะเพราะว่าร้านมันหมดเร็วจริงๆค่ะ